วิธีเพาะเห็ดเยื่อไผ่แบบง่ายๆนะครับ ใช้วัสดุเพาะที่พอหาได้เพาะในกระมัง เล็กๆก็สามารถทำให้เกิดเป็นดอกเห็ดเยื่อไผ่ แบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนและวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเพาะเห็ดเยื่อไผ่แบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีเป็นกระมังที่เราใช้เจาะรู เพื่อให้น้ำไหลผ่านแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นกระมัง หาซื้อได้ตามร้าน20 บาท นะครับ ก่อนอื่นก็ใช้ดินร่วนนะครับ ใส่ด้านล่าง ตัวดินร่วนเนี่ยอันนี้ผมใช้จาก ที่เป็นตามโคนไผ่นะครับ ที่อยู่ตามโคนไผ่ที่เป็นดินร่วนๆมีเป็นเศษไผ่ใบไผ่ แล้วก็เป็นรากไผ่แบบนี้นะครับ มาใส่ด้านล่างนะครับ มีเป็นก้อนๆแบบนี้มีรากไผ่แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับขอให้เป็นดินร่วนแบบนี้ ไม่แนะนำที่เป็นดินเป็นขี้วัวเป็นปุ๋ยหมักเดี๋ยวสักพัก อาจจะมีตัว ด้วงมาวางไข่นะครับทำให้เกิดหนอนแนะนำเป็นดินร่วนแบบนี้ดีกว่านะครับ จะไม่ก่อให้เกิดพวกตัวหนอนนะครับ ก็ใส่ดินร่วน ลง วาง ก้นกระบะให้ก้นกระมังนะครับ พอเต็มความหนาโดยประมาณก็ 1-2 นิ้วนะครับโดยประมาณนี้ เศษใบไผ่เศษ ไม้ไผ่กิ่งไผ่ก็ไม่ต้องออกนะครับเดี๋ยวเจ้าเห็ดเยื่อไผ่ก็ กินเป็นอาหารแทนนะครับ ต่อไปก็คือเป็นก้อนเชื้อนะครับ ก็แกะออกจากถุงแล้วก็บีออกเป็น2ส่วนนะครับ ถ้าใช้ปริมาณที่เยอะก็จะทำให้ เชื้อเดินไวแล้วก็เกิดดอกไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ปริมาณที่น้อยก็ บีเป็นก้อนเล็กๆวางให้ทั่ว จุดแต่ว่าการเกิดดอกการ แข็งแรงความแข็งแรงของเส้นใยก็จะน้อยหน่อยก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมใช้ปริมาณที่เยอะก็คือ3ก้อนต่อ1กะละมังเลยนะครับวางให้ทั่ว กะละมังเลยนะครับ ก็บีแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับ วางจนเต็มกะละมังนะครับ ในกะละมังเล็กๆแบบนี้ถ้าเป็นสายพันธุ์ไทย ค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะครับได้ดอกที่ดกปริมาณที่เยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์จีนถ้าเป็นกะละมังพื้นที่เล็กๆแบบนี้ จะให้ผลผลิตที่น้อยหน่อยนะครับแต่สำหรับมือที่ หัดทดลองเพาะ ก็ลองใช้แบบนี้ได้นะครับเพื่อให้เกิดดอกก่อน ตัวต่อไป ก็จะเป็นตัวเศษไม้ไผ่นะครับเป็นเศษไม้ไผ่เศษไม้กิ่งไม้เล็กๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ และตัวอันนี้เป็นตัวเสริมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นเศษไม้สับนะครับ อันนี้ผมใส่เพิ่มเข้าไป เพื่อให้เส้นใยเขามากินเป็นอาหารนะครับ ถ้าเราไม่มีก็ใส่เป็นพวกเนี่ยครับเป็นเศษไม้กิ่งไม้ไผ่ได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็เป็นเศษไม้เล็กๆก็ใช้ได้นะครับเศษตะเกียบก็ใช้ได้ ตัวเศษไม้สับนี่ก็ผมใส่ จน ให้พอมิดก้อนเชื้อนะครับเท่านี้พอนะครับ เกลี่ยให้ทั่ว ก็หลังจากนั้นก็คือใช้ ดินร่วนอันเดิมนะครับ ใส่กลบตัววัสดุเพาะ พอบางๆนะครับพอมิดนะครับ แค่พอมิดตัววัสดุเพาะพอนะครับ หลังจากนั้นใช้ดินร่วนกลบเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ เป็น จะใช้เป็นเศษใบไผ่ใบไม้หรือฟาง คลุม กระมังไว้นะครับ เพื่อเก็บรักษาความชื้น เอาไว้ ตามวัสดุที่เรามีนะครับเป็นเศษใบไม้ก็ได้เหมือนกันเศษฟางก็ได้เหมือนกันนะครับหลังจากเอาใบไม้คลุมเสร็จนะครับ คลุมไว้แบบนี้ ก็ใช้น้ำรดนะครับรดให้ชุ่ม สังเกตนะครับก็คือพอรดเสร็จก็คือถ้าเราใช้ดินร่วนเนี่ยคือน้ำก็จะไหลไม่แฉะขังในกระมังที่เรา เพาะไว้นะครับเห็นไหมครับน้ำก็ไหลออกจากกระมังออกไปเลยนะครับเพื่อให้มีความชื้นอยู่ตลอดเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็คอยรดน้ำ2 วันครั้งนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 20-30 วันนะครับเส้นใยเขาก็จะ เดินขึ้นมาด้านบนนะครับเป็นเส้นใยขาวๆ แล้วพอเดินสักพักหนึ่งก็จะเกิดเป็นตุ่มดอกนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ จะเริ่มเป็นตุ่มดอก ถ้าเกิดเราใช้ใบไผ่คลุมไว้จะเป็นดอกสีขาวๆแบบนี้นะครับเป็นตุ่มๆขึ้นมานะครับ หลังจากที่เส้นใยเดินขึ้นมาด้านบนผิวดินนะครับ อันนี้ก็คือเรารดน้ำให้ความชื้นอยู่ตลอดได้นะครับ โดยประมาณ 2 วันครั้งนะครับ เพื่อให้ ในกระมังมีความชื้นอยู่ตลอด ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ดอกเห็ดเยื่อไผ่แล้วนะครับ ถ้ามือใหม่แนะนำสายพันธุ์ไทยนะครับ คือจะดูแลง่ายหน่อย จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ สายพันธุ์จีนบางทีเจอความร้อนเจออากาศเปลี่ยนหน่อย บางทีจะทำให้ฝ่อหรือไม่ก็เส้นใยไม่เดินได้ง่ายนะครับ ในกระมังที่2นะครับ ก็เริ่มมีเหมือนกัน เป็นตุ่มดอกขาวๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปลองทำกันได้นะครับ วัสดุเหลือใช้วัสดุที่เราพอหาได้นะครับ ก็สามารถเพาะเห็ดเยื่อไผ่ได้ นะครับจุดตรงนี้ เริ่มเป็นดอกใหญ่แล้วเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ก็จะได้ดอกเห็ดประมาณนี้นะครับ เราก็รดน้ำให้ความชื้นอยู่ตลอด จนดอกใหญ่สามารถเก็บได้นะครับ โอเคนะครับ ไปลองทำกันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม